ฉากที่หนึ่งการฝึกซ้อมของสามารถ ภาพของสามารถ พยัคฆ์อรุณ นักมวยหนุ่มรูปร่างแข็งแกร่ง กำลังฝึกซ้อมในค่ายมวยเล็กๆ มีถุงทรายห้อยอยู่กลางห้อง สามารถใส่นวมสีแดง กำลังชกถุงทรายด้วยความตั้งใจ เงาสะท้อนของเขาบนกระจกเผยให้เห็นสายตาที่มุ่งมั่น พื้นค่ายมวยมีพรมเก่าๆ และเชือกเวทีมวยที่ขาดรุ่งริ่ง บรรยากาศอบอุ่นแต่แฝงไปด้วยความทุ่มเท ก้าวแรกขึ้นเวที
เวทีมวยท้องถิ่นขนาดเล็กมีไฟสปอตไลท์ส่องสว่างกลางคืนสามารถสวมกางเกงมวยสีทอง
เวทีมวยท้องถิ่นขนาดเล็ก มีไฟสปอตไลท์ส่องสว่างกลางคืนสามารถสวมกางเกงมวยสีทองดำ
เวทีมวยท้องถิ่นขนาดเล็กมีไฟสปอตไลท์ส่องสว่างกลางคืนสามารถสวมกางเกงมวยสีทอง
เดินขึ้นเวทีด้วยสีหน้าจริงจัง
เวทีมวยท้องถิ่นขนาดเล็กมีไฟสปอตไลท์ส่องสว่างกลางคืนสามารถสวมกางเกงมวยสีทอง
มีกองเชียร์เด็กๆและชาวบ้านล้อมรอบเวทีส่งเสียงเชียร์สามารถ
เวทีมวยท้องถิ่นขนาดเล็กมีไฟสปอตไลท์ส่องสว่างกลางคืนสามารถสวมกางเกงมวยสีทอง
สามารถมุมกล้องเน้นไปที่ใบหน้ามุ่งมั่นของสามารถและเงามืดของคู่ต่อสู้ที่ยืนรออยู่ในมุมแดง
เวทีมวยท้องถิ่นขนาดเล็ก
ศึกหนักกลางเวที การต่อสู้กำลังดุเดือด สามารถหลบหมัดของคู่ต่อสู้ได้อย่างว่องไว ก่อนสวนกลับด้วยศอกเฉียบคม เหงื่อกระเด็นจากตัวทั้งคู่ พื้นเวทีมีรอยเท้าเปื้อนเหงื่อ ฝูงชนรอบเวทีเชียร์กันเสียงดังสนั่น ไฟเวทีส่องให้เห็นกล้ามเนื้อของสามารถที่กำลังตึงเครียด สามารถล้มลง คู่ต่อสู้ปล่อยหมัดฮุกขวาเข้าที่คางของสามารถอย่างจัง ร่างของสามารถเซและล้มลงกับพื้นเวที แสงไฟด้านบนเบลอเล็กน้อยเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขากำลังมึนงง กรรมการเริ่มนับหนึ่งสอง กล้องโฟกัสที่ใบหน้าของสามารถที่เปื้อนเหงื่อและเลือด เขาหายใจหนัก แต่แววตายังไม่ยอมแพ้